คุณรู้หรือไม่ว่าการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทในสัปดาห์นี้อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยของคุณโดยตรง มันคือช่วงเวลาที่น่าสนใจมาก เพราะธนาคารกรุงศรีอยุธยา เบ มีมุมมองที่น่าจับตามองเกี่ยวกับการซื้อขายเงินบาทในกรอบ 32.20 ถึง 32.70 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่มาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น และทำไมมันถึงสำคัญต่อทุกคน รวมถึงนักลงทุนหน้าใหม่ที่อาจสงสัยเรื่องนี้ ก่อนอื่นลองย้อนกลับไปดูสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเพื่อให้เข้าใจภาพรวมมากขึ้นเงินบาทปิดตลาดที่ระดับแข็งค่าที่ 32.35 บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดในรอบเดือนหนึ่งและเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 32.23 ถึง 32.73 บาทต่อดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนจากหลายปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆของโลก และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไป การตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐ เฟดที่ลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25 จุดเปอร์เซ็นต์สู่ระดับ 3.75 ถึง 4.00% พร้อมกับการยุติมาตรการ Quantitative Tightening QT ซึ่งเป็นกะ หาระลดปริมาณสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม แต่เดี๋ยวนี้มาถึงส่วนที่ไม่ค่อยใครรู้กันเท่าไหร่ ประธานเฟดยังไม่ยืนยันเด็ดขาดว่าจะลดดอกเบี้ยต่อในเดือนธันวาคม หรือไม่ทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพุ่งสูงขึ้น และตลาดก็เริ่มลดความคาดหวังในการปรับดอกเบี้ยครั้งต่อไปนี้อาจเป็นจุดที่สร้างความแตกต่าง เพราะหากเฟดยังคงนโยบายที่ไม่แน่นอนผู้คนอาจยังคงวิตกเกี่ยวกับเสถียรภาพของเศรษฐกิจโลก ส่วนในภูมิภาคเอเชียเงินเยนญี่ปุ่นกลับอ่อนค่าลงหลังจากธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยที่ 0.50% และแสดงความระมัดระวังต่อการปรับขึ้นดอกเบี้ยในอนาคต ซึ่งส่งผลให้เงินเยนไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควรขณะที่ธนาคารกลางยุโรป ECB ก็ตรึงดอกเบี้ยที่ 2.00% ตามที่ตลาดคาดการไว้มาถึงส่วนที่น่าสนใจสำหรับตลาดไทย นักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยออกไป 5,045 ล้านบาท แต่กลับซื้อพันธบัตรไทยเพิ่มขึ้นถึง 30,485 ล้านบาท แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากกว่าการเสี่ยงในหุ้น และในเดือนตุลาคมเงินบาท หาทอแข็งค่าขึ้น 0.11% ซึ่งอาจเป็นสัญญาณบวกสำหรับเศรษฐกิจไทย แต่หากคุณเป็นมือใหม่คุณอาจสงสัยว่าทำไมการเคลื่อนไหวของนักลงทุนต่างชาติถึงสำคัญ เพราะมันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในประเทศเราถ้าหากพวกเขาแห่เข้ามาซื้อพันธบัตรก็แสดงว่าพวกเขาเห็นไทยเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับเงินทุนของตัวเอง สำหรับสัปดาห์นี้ตลาดจะจับตาข้อมูลสำคัญจากสหรัฐอย่างใกล้ชิดเช่นดัชนี ISM ภาคการผลิตและบริการ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจอเมริกัน ยิ่งสูงกว่า 50 ยิ่งดี รวมถึงข้อมูลการจ้างงานภาคเอกชนเดือนตุลาคม และภาวะ Government Shutdown ที่กำลังเข้าสู่เดือนที่ 2 ซึ่งหมายถึงรัฐบาลสหรัฐหยุดชะงักการทำงานบางส่วนส่งผลให้หลายหน่วยงานปิดทำการและอาจกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมแต่ที่นี่คือจุดที่เริ่มมีเสียงแตกต่าง ในภาพใหญ่ความต้องการขายดอลลาร์อาจถูกจำกัดเพราะตลาดกำลังปรับคาดการณ์ลดลงเกี่ยวกับการ รับดอกเบี้ยของเฟดหลังจากเจ้าหน้าที่เฟดแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายและไม่ให้คำมั่นว่าจะผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อเนื่อง ดังนั้นคุณคิดอย่างไร การตัดสินใจของเฟดที่ไม่แน่นอนนี้อาจเป็นการป้องกันเศรษฐกิจหรือว่ามันเป็นการสร้างความไม่มั่นใจให้กับตลาด มาวิเคราะห์กันต่อ อย่างไรก็ตามมีปัจจัยบวกที่อาจช่วยสนับสนุนการแข็งค่าของเงินหยวนจีนและสกุลเงินในภูมิภาครวมถึงเงินบาทนั่นคือข้อตกลงการค้ารอบใหม่ระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งช่วยลดความวิตกเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจโลกและนักลงทุนจะเฝ้าติดตามการตั้งค่ากลางรายวันสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนเงินหยวนจีนเป็นพิเศษ โดยสหรัฐประกาศลดภาษีศุลกากรต่อสินค้าจีนเหลือ 47% จาก 57% ขณะที่จีนก็ชะลอการควบคุมการส่งออกแร่หายากซึ่งอาจเป็นการเปิดประตูสู่การค้าเสรีมากขึ้นแต่เดี๋ยวนี้มาถึงจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่างข้อตกลงนี้ดีต่อทุกฝ่ายจริง หรือบางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นการซื้อเวลาให้กับเศรษฐกิจโลกแต่คนอื่นอาจเห็นว่ามันยังไม่เพียงพอที่จะแก้ปัญหาความตึงเครียดทางการค้าระยะยาวคุณเห็นด้วยหรือไม่แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ส่วนในประเทศไทยกระทรวงพาณิชย์รายงานว่ายอดส่งออกเดือนกันยายนเติบโตถึง 19.0% ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 42 เดือน และภาษีศุลกากรของสหรัฐก็ชัดเจนมากขึ้นขณะที่มูลค่านำเข้าเดือนกันยายนเพิ่มขึ้น 17.2% ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ยังระบุประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามสำหรับเศรษฐกิจไทยเช่นการฟื้นตัวของภาคการผลิต ซึ่งเป็นฐานสำคัญของการส่งออกผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐที่อาจส่งผลต่อต้นทุนสินค้าไทย พัฒนาการภาคท่องเที่ยวที่กำลังกลับมาคึกคักหลังโควิด และมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐรวมถึงการฟื้นตัวของกำลัง ซื้อในประเทศที่ช่วยกระตุ้นการบริโภคภายใน ซึ่งหากคุณเป็นผู้เริ่มต้นในโลกการเงินคุณอาจแปลกใจว่าทำไมภาคการผลิตถึงสำคัญมาก เพราะมันเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยผ่านการส่งออกสินค้าไปทั่วโลกและหากมันแข็งแกร่งเงินบาทก็มักจะแข็งค่าตามไปด้วย สรุปแล้วการคาดการณ์ของเบเกี่ยวกับเงินบาทในสัปดาห์นี้สะท้อนถึงความผันผวนของตลาดโลกแต่ด้วยปัจจัยบวกจากข้อตกลงสหรัฐจีนมันอาจเป็นโอกาสสำหรับเงินบาทที่จะแข็งค่าขึ้นแต่ขอเตือนว่าการลงทุนในตลาดเงินตราต้องอาศัยความระมัดระวังเพราะปัจจัยภายนอกสามารถเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วคุณเห็นว่าปัจจัยไหนจะส่งผลมากที่สุดต่อเงินบาทในสัปดาห์นี้ หรือคิดว่าการตัดสินใจของเฟดยังคงสร้างความสับสนให้กับตลาดอยู่หรือไม่ บอกเราในคอมเมนต์และอย่าลืมติดตามข่าวสารตลาดทุนจากช่องทางมิติหุ้นเพื่อข้อมูลอัปเดตล่าสุด ติดตามช่องทางมิติหุ้นเพื่อรับข่าวสารตลาดทุนได้ตามลิงก์ด้านล่าง เว็บ https://www.mitihun.com/ Facebook https://www.facebook.com/mitihun YouTube https://www.youtube.com/mitihunofficial7770 TikTok www.tiktok.com/mitihun.